สั่งการผ่านมือถือจากทุกที่ทั่วโลก ตั้งเวลาการทำงานอัตโนมัติ สี่ โปรแกรม ป้องกันมอเตอร์ไหม้ สวัสดีครับ พบกับการแนะนำตู้คอนโทรล ศูนย์ ห้า หนึ่ง ดี ดับเบิลยู จาก TTS นะครับ ตู้คอนโทรล ศูนย์ ห้า หนึ่ง ดี ดับเบิลยู ประกอบในตู้พลาสติกกันน้ำมีหลังคา พร้อมฝาครอบสวิตช์ใส สามารถติดตั้งกลางแจ้งได้ ฟังก์ชันหลักของ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ดี ดับเบิลยู คือการสั่งการและตั้งเวลาผ่านแอปพลิเคชัน Smart Life ได้จากทุกที่ทั่วโลก จึงเหมาะกับการควบคุมปั๊มน้ำสำหรับรดน้ำต้นไม้ตามเวลา โดยสามารถเปลี่ยนแปลงการทำงานได้หากสภาพอากาศเปลี่ยน หรือการใช้งานควบคุมมอเตอร์อื่น ๆ ที่ต้องการควบคุมผ่านมือถือ โดยพื้นที่ที่จะติดตั้งต้องมี Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ตลอดเวลา และตัวสวิตช์ Wi-Fi ห่างจาก Access Point ไม่เกิน สิบห้า เมตร เพื่อการใช้งานที่เสถียรครับ ตัวตู้คอนโทรลยังสามารถต่อสวิตช์สั่งการจากภายนอกเพื่อควบคุมมอเตอร์กำลังสูงได้ เช่น ต่อลูกลอย หรือสวิตช์แรงดัน โดยใช้กระแสสั่งการ Magnetic Contactor เพียง ศูนย์จุดศูนย์สาม แอมป์เท่านั้นครับ อุปกรณ์สั่งการเหล่านี้จึงไม่ต้องรับภาระตัดต่อมอเตอร์โดยตรง ใช้รีเลย์ขนาดเล็กได้ ช่วยยืดอายุการใช้งานให้ยาวนาน ในส่วนฟังก์ชันการป้องกันประกอบด้วย หนึ่ง Overload Relay ที่จะทำการตัดไฟเมื่อเกิดการดึงกระแสเกิน เช่น ไฟตก สายหลุดหลวม ตัดไฟใน สิบ นาที คาปาซิเตอร์สตาร์ทรันเสื่อม ตัดไฟใน หนึ่ง นาที หมุนฝืด ตัดไฟใน สามสิบ วินาที ล็อกโรเตอร์ หรือสตาร์ทไม่ได้ ตัดไฟใน สิบ วินาที เมื่อเกิดการทริปขึ้น ให้เราแก้ไขสาเหตุของปัญหา แล้วจึงกด Reset Overload ระบบก็จะกลับมาเดินได้ดังเดิมอีกครั้งครับ ดังนั้นจึงควรเลือกขนาด Overload Relay ให้ตรงกับพิกัดมอเตอร์ เพื่อการปกป้องสูงสุดครับ สอง Thermal Magnetic Circuit Breaker ทนกระแสลัดวงจรได้ไม่ต่ำกว่า สี่พันห้าร้อย แอมป์ หาก Overload Relay ทำงานผิดพลาดหรือปรับแต่งไม่ถูกต้อง ก็จะมีชุด Thermal Trip ที่ตัดไฟเมื่อดึงกระแสเกิน และที่พิเศษกว่าเบรกเกอร์ทั่วไป จะมีชุด Magnetic Trip ที่ทำงานคล้ายโซลินอยด์ตัดไฟได้ในเสี้ยววินาทีเมื่อเกิดการลัดวงจร ทางเราได้เลือกใช้เบรกเกอร์ C Characteristic สำหรับงานมอเตอร์โดยเฉพาะ ที่ทนกระแสฉับพลันได้ไม่ต่ำกว่า เจ็ด เท่า จึงไม่ทริปเมื่อมอเตอร์สตาร์ท เราใช้เบรกเกอร์ให้ตรงกับขนาดมอเตอร์เพื่อความปลอดภัย ลดโอกาสเกิดอัคคีภัย แต่ยังคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงานครับ และนี่คืออีกจุดเด่นที่ทำให้ตู้คอนโทรล ที ที เอส ทนทานนะครับ หน้าสัมผัสของ Magnetic Contactor ราคาถูกจะทำจากทองแดงหรือทองเหลือง ทำให้เกิดอาร์คขนาดใหญ่ขณะประกบเข้าหรือจากออก และจะเกิดเขม่าที่ไม่นำไฟฟ้าพอกขึ้นมาทำให้อายุการใช้งานของหน้าสัมผัสสั้น ทางเราจึงเลือกใช้ Magnetic Contactor ที่มีหน้าสัมผัสขนาดใหญ่เคลือบเงิน นำไฟฟ้าได้ดี ลดอาร์ค อายุการใช้งานยาวนาน แม้ต้นทุนจะสูงกว่าแต่ก็คุ้มค่ากับความทนทานครับ ตู้คอนโทรล ที ที เอส ออกแบบตามหลักวิศวกรรม ประกอบโดยผู้ชำนาญการ ทดสอบก่อนจัดส่งทุกตู้ จึงมั่นใจได้ว่าตู้คอนโทรลจะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไป ทางเรามีสต็อกอะไหล่พร้อมประกอบส่งบริการรวดเร็ว มีอะไหล่ทุกชิ้นสำหรับการซ่อมแซมในราคาถูก ให้บริการตลอดอายุการใช้งานของตู้คอนโทรลครับ ตู้คอนโทรล ที ที เอส ติดตั้งง่าย สามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเอง มาพร้อมคู่มือภาษาไทย เจาะหลังตู้ เจาะรูร้อยสายไฟ มาร์กจุดเจาะรูผนัง และทำการเจาะรู ยึดตู้ติดกับผนัง ต่อสายไฟเข้า ต่อสายไฟออก หากมีอุปกรณ์เสริมให้ต่อเข้าช่องออโต้ เช็คการต่อสายไฟต่างๆ ขันให้แน่นพอตึงมือ จ่ายไฟ ทดสอบใช้งาน ตั้งค่า overload ให้มากกว่ากระแสทำงาน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ